ไอ้ท้องแรกเลยกินขนมไปแห้งคอค่ะ
มาค่ะพี่น้องขาคนกินพร้อม
นะ
ขนมจีนพร้อมทั้งกะทิ
อ่ะให้เขานั่งข้างในก็ได้
อืมลูกชิ้นปลาผัก
ไม่นั่งนั่นนะ
เอาก็มาตั้งตรงนั้น
จะได้เข้าวิดีโอให้
ได้ของขวัญแล้ว
ให้เขา
เด็กๆมาด้วยนะคะ
ใช่
ใช่
ปลาไม่กินได้ไงแบบนี้
อ่า เตรียมตักราดกันเลยนะคะ นี่ ดูนี่นี่
โอ้ยอ่ะชอบกินพร้อมกัน
อันนั้นจะนุ่ม เพราะเธอไม่กินเผ็ดกัน พี่
เดี๋ยวผมก็เอาด้านซ้ายแม่ผมชิมก่อน
อ่าใช่ไหม ไปแย่งเขา
ไม่ ไม่เอ้ยมันมาจากหม้อเดียวกันเลยเพิ่มแค่กะทิ
มา เพิ่มแค่กะทิ ปรุงแค่ลูกชิ้น
เออ
เอ้ย คิดยังไง ขอบคุณครับนะฮะ
เฮ้ยมันมายัด
อืม
<laughs> มันมายัดเร็วเกิน
แต่เขาว่าร้านจีนแพงกว่า
เท่าไหร่ เออวันนี้ข้าวเหนียวสอบเท่าไหร่
สามสิบ
สามห้า
ห้า
อ้าวสามห้าก็ถูกดี
สามห้า มันมีอันนึงเป็นตามังกรสี่สิบห้ายูโร
สามห้าถูกดี
สิบห้า
เพราะมันสี่สิบงวดที่แล้วแม่
ก็นางบอกว่าเอาอันนี้ไหมล่ะมันถูกกว่าเราแนะนำเจ้าของร้านอะ
มังกรเขียวนี่แหละแม่กินอ่ะ
เอาเหรอ ไม่อันนี้ไม่ใช่มังกร
อืม ดูดีๆ
อันนี้ก็มังกร มังกรเขียวเหมือนกัน
มันอันนั้นก็มังกรมังกรเหมือนข้าวอ่ะ
อืม
ถ้าข้าวเหนียวได้สามห้าถือว่าถูก
อืม
เพราะว่าข้าวเหนียวปกติจะสี่
สามห้า
ก็ร้านที่มิวชอบเข้าร้านสีขาวอ่ะ
สิบกว่าอืม มาจานนี้ใครจะเอา
ร้านตรงป้ายรถเมล์ ข้างร้านแขกแม่
อืม จัดไปจัดไป มาครับพี่น้องขาขนมจีน น้ำยาทำใหม่ๆ น้ำยาทำใหม่ๆเลย
เจ็บเลยกินผักกันจะมั่งนะ อืม
จริงๆ ถ้าสมมติแบบเราทำแบบว่าถ้วยเดียวหม้อเดียวเล็กๆก็แป๊บเดียวเนี่ย
โอ้ยเอาด้วยอืม
แต่ยายจ๋าทำแบบ
เฮ้ยกระเทียมเหม็น
อะไร
นี่
เอาไปให้หลานเหรอป้าดู
พี่ปองกระเทียม กินปะใบกระเทียม ผักชีลาวพอดีเลย
ยายอ่ะนางกินมาละและนางน่าจะกินได้ทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
อร่อยไหม
ได้ลูกสาวได้มะเขือมาให้ผักชีมาให้
ป้า ปอง
โอ้ดูทำ <laughs> ดูทำ
แม่ห่อก็ได้เปียก
อร่อยไหมลูก
มาค่ะ พร้อมหน้าตานะคะ พร้อมลูก น้องฝรั่งน้อยไม่อยู่ป๊าป๊าเย็นเย็นเย็นนี้ฝรั่งก็จะได้อาหารเย็นก็คือขนมจีนกะทิ
ใบเอียงเนาะเปรี้ยวแท้
นะอ่ะผักติ้วไงจะเจอผักติ้วไง อืม
เปรี้ยวแท้
ผักติ้ว
โอตัสลูก
มาค่ะขนมจีน
นี่มันถุงใหญ่นะลูก อ่ะทักปุ๊บ
ไม่เอาแล้ว
ทักปุ๊บเริ่มละเริ่มออกอาการแล้ว เอามือออกได้ไหมครับ เอามือออกจากปากได้ไหมครับ
คิดยังไงเอาโมเมนต์ยายไปดูลูก
ตลกอ่ะ
น้องนาย
ยายดุ
ก็ไม่นึกไม่ออกแล้วเวลานั้นนึกไม่ออกจริง
ยายอยู่ไหน ไหนยายจ๋าอยู่ไหน
ๆเราต้องเสียงดังด้วย
ยายอยู่ไหน
ยาย ก็มันมีวิดีโออันนึงอ่ะของใคร
อืม ใช่ เรียกใครไม่รู้คุยกับใครไม่รู้อืม
ชื่อชื่อลุงอะไรนะ เดี๋ยวนะแม่แกเขียนมาอยู่
อืม
เราต้องให้เครดิตเขาด้วย
ไปดูบ่อยก็หน่อย
อื
<laughs> ลุงเชิดลุงเชิด
ม ใช่ไหม
ลุงเชิด
อืม
ได้ปลาอะไรมา
ปลาตะเพียน
ได้ปลาอะไรมา
วันนั้นนะคุยเพลินทำเพลิน ลาบจะไปเอา ลืมเก็บ
อันนี้ยายจ๋า
อิ่มแล้วนึกได้
ยายเบ่งอะไรอ่ะ
อิ่มแล้ว
อืม
อิ่มแล้วเหรอ
อืม
อิ่มแล้วเหรอครับอย่าอิ่มแล้วไม่ต้องบีบถุงได้ไหม
อย่าลืม
โอ้ย
กินไหมผักเนี้ยนะวะ
เข้าปากออกตูดเฮ้ อ้าไหมอ่าล่วงแล้ว
อืม น้ำมะเขือ
เรียบร้อย
เปรี้ยวไหมนิดเดียว <laughs> มองดูทำหน้า
พร้อมออกอุบาย
โอ้ยสลบเลย
ทำไปทั่ว เอากล้วยมาให้กินไหม
หัวข้อนี้เอาหัวข้อมาให้ใช่ไหม ออกอุบายไม่ยากเมียฝรั่งไม่สบาย ให้แม่มาดูเนี่ย ยังไงอ่ะลองให้แนวมาหน่อยดีเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้
หมดแล้ว
อืม
เอาไอ้ตัวบีบมาใส่กล้วยให้ลูกไปนั่นจะได้นิ่งๆ
อืม จะเอาแม่มาเมืองนอกเดี๋ยวนี้ต้องคิดมากแล้วนะอืมค่าใช้จ่ายแพงนะ
อืมอืม อืม
<laughs> อืมเอาจริงๆสุขภาพร่างกายเช็คทุกอย่างนะคะ
อยู่ตรงไหน
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีข้อนี้แล้วเพราะว่ายาย
ไม้อยู่ข้างบนน่ะตรงขวดน้ำ หลานน่ะ
เกินห้าวอยากเอามาแล้ว
อ๋อ
เก็บไว้ยังกินได้อยู่
แม่เจ้าหน้าอยากหน้าหน้าเอามามากเลยเอามาสวนหลังบ้าน
อะไรอันนี้เหรอ ของเราปะเนี่ย
อืม
เนี่ย
อันไหนก็ได้เอามาทั้งสองอู้ดู
เออ
อืม
ทำหน้า
อันนาวาอันหนึ่ง
นะ
นี่จะให้คนอื่นก่อน
เอาไหม
ให้
ไม่รู้เลย
ให้อยู่นิ่งๆ
อืม
เอาวะเนี่ยเอานั่นน่ะอ่ะนี่อ่ะ
น้องนาย
กล้วยวัดเหรอ
อืม
ทำไมเขียวเอ้ย
กินอย่างนั้นกล้วยนั้นกินแล้วขี้ไม่ออกนั่นน่ะ
อือหือ
เออ ว่าอยู่ กำลังจะพูดเลย
มันยังไม่ทันงวง
บีบอันนี้ใส่ได้ไหม
กล้วยแจกจากหลวงพ่ออภระอาจารย์
บีบอันนี้ใส่ได้ไหม ได้อยู่
ได้ว่าได้
องุ่นก็ได้มั้ง
มันเปรี้ยวองุ่นแม่เปรี้ยว
อืม
เดี๋ยว
ผักครบเครื่องผักติ้ว ใบกระเทียมหลังบ้านนะคะ เนี่ย
หาทำไปทั่วอีกแล้วมาม่าเนี่ย โอ้
อือหือ เอามาใส่
เอา เตะตามกัน
ดูหน้า
เนี่ย
อย่ามันอันเดียวกันที่เธอกินเมื่อกี้ค่ะ
เนี่ยดูดู เนี่ย
มันอันเดียวกันที่เธอกินเมื่อกี้เลยค่ะ
คิดถึงบ้านเราเวลาไปกินขนมจีน
เปิดฝาสิเปิดให้กัดเล่นก็ได้นาวา
ผักเป็นถาดๆแต่ว่าผักบ้านเฮาเนาะอืม
ไม่เอาใส่
นาวาไม่กินอ่ะเดี๋ยวกินไหมล่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ที่ป้าให้มา
เอาผักใส่นะวะกินผัก ชิม
เละเทะละนายเอ้ยเองอะ
น้องพลอยทำงานเลิกหกโมง
แม่ปิดแม่ปิดฝา
น้องพลอยมากินทีหลัง มารับแม่กลับด้วย
เอ้ยอย่าแย่หู
มาทีเขาก็ปล่อยยาวทั้งวันเลย
โอ้ดูหน้า
อืม
ไง
เนี่ย
ไม่เอาเอาผักดีกว่า
ลูกชิ้นทำเมื่อกี้ใหม่ๆเด้งนะ
ใส่หัวเลยอะ
ลูกชิ้นโอเคไหม
โอเคโอเค อร่อย
เด้งเหนียวเลย ได้เลย เครื่องพังแล้ว
ใหญ่เกินอันเนี้ยไม่ไม่ใช้หัวอันเล็กก่อนนะ
แม่ขอเครื่องปั่นใหม่ได้ป่ะ อุ้ย <laughs> ดูมองหน้าฮะสูสองคน
ลมแรงเนาะ
ขอของขวัญเครื่องปั่นลูกชิ้นใหม่ได้ป่ะ
ลมแรงเนาะ
เอาสามกิโล
หัวป้าดิ
<laughs> ดูมองหน้า
รอยแอคชั่นมันมีก่อนนะเดี๋ยวซื้อให้
อืม
ชาร์จไหน
ไม่แม่พูดอะไรวะ แม่พูดอะไรอ่ะ
<laughs> ขอของขวัญ
เอ๊ะทำไมหูทำไมหูป้าไม่ก็ดีแล้ววะ
ขอของขวัญเครื่องปั่นลูกชิ้นได้ไหมอ่ะ อืม
นาย <laughs> นายก็กลับจับเองได้ไหมลูก เออ
เอาเปลือกไอ้ปอกออกก่อน
อืมกินไปเลี้ยงหลานไปนะคะม่วนซื่นกึบ
เออ
เราดูบรรยากาศนอกบ้านอยู่
ไม่ออกไปหรอกวันเนี้ยหนาว
เห็นไปอย่างนี้ เมื่อกี้นึกถึงใบขิงเนี่ยนะ น้ำใบขิงบ้านเรากับขนมจีนแล้วอร่อย อันนั้นใบกระเทียมป่า
ได้ปะได้ปะ
เราตอง
อือหือ
คนนั้นไม่เอา ถืออันนี้กินยังจะกินก่อนเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเธอสำลักอันนั้น ขนมเธอไม่สำลักเธอสำลักอันนี้
ไม่ชอบ
บอกเอาผักอันนี้มาให้หนูกินยังหนูยังจะกินก่อนเลย
ดู
อะไรสะกิดอะไรเล่า มีการสะกิดด้วย
เอาขนมจีนให้ดูดิ มือไม่เปื้อนพริกนะ
ทำไปทั่วอีกอะ
ได้
ไม่กี้แตกเลย
อื
นู่นคือน่ะ
ม
ไม่เอาใส่หัว
เอาผักไง
บ้านนี้ไม่กลัวถ่ายท้องเพราะมันขี้ไม่ออก
บ้านนี้ก็เมื่อไหร่จะขี้เหมือนกันเลย ไปหนูไปเล่นนาย
ป้าปองหั่นกระหล่ำน้อยอะ
อืม
เอาไม่ได้ผักนี่ เอาไหมเอาก็หยิบเอา เออ
แม่จ๋าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ทำไมทำหน้ากันนะวะ
อืม